ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 598 พารวยนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัด ปู่ 578 นะครับ เอามาเข้าไปกับนมัสการปู่ 578 น้ำกันนะครับ FC ทุกท่านครับเพื่อขอตัวเลขแนวทางพร้อมนะครับ
ถ้าเลขว่าติด3 กับ 6นี่
อันนี้มันเป็นเลขตาราง
ครับผม
9กับ6 3 9 9กับ0มันก็มา9เด้ นั่นบ่ อันนี้5 5แล้วก็6มันก็มาตัวนี้เด้ งวดรุ่นว่าเอาออกตาราง
ครับผม
2กับ0 2กับ3 2แล้วก็3มันก็มาตัวนี้เด้
โอ้ครับผม
ตัวนี้ 5กับ8เป็น3กับ4นี่เนี่ยมา3เห็นบ่
ครับผม
ตัวนี้ก็7กับ8มันก็มา8ตาราง ตัวนี้5กับ6มันก็มา6ตาราง มานี่ก็
ครับงวดนี้
7กับ8
ครับผมโอ้
นี่ล่าง
7 กับ 8ล่างมโนปู
ล่าง7กับ 8เรียกให้บนให้ไปอาจจะเป็นล่างก็ได้นะอยู่นี่นะ
ครับผม โอ้ ครับผมอาจจะลงมาล่างก็ได้เนาะปูเนาะ
เพราะว่านี่เรียกล่าง7กับ8นี่มาตัวหนึ่ง
ครับ ครับผม
อาจ จะไปล่างก็ได้นะเดี๋ยวเราว่าได้นะ
ครับ
มันติดอยู่ตัวหนึ่งจนได้ เลขมันที่บ่ออกน้ำกันเด้7กับ8น่ะ ไปตัวหนึ่งตัวล่างน่ะ
วิ่งบนมี2 กับ 1นะพี่น้องท่านผู้ชม2 กับ 1นะ2 กับ 1งวดประจำวันที่17 มกราคม 2565เลขวิ่งบนมี2 กับ 1นะครับพี่น้อง มี2 กับ 1ส่วนเลขจับคู่ เลขปูจับคู่ให้กันมี71 72 81 82นะครับผม71
อันนี้เป็นสูตร สิเฮ็ดให้เบิ่งที่ต้องในคลิปนี่ล่ะ
ครับผม
สูตรห้อยมาไล่
โอ้สุดห้อยมาเลย
ห้อยมาไล่ เขาเอิ้นห้อยมาไล่
ครับ ครับผม
แล้วเขาจะบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่าง
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจะได้ชมกันนะพี่น้อง
นะ มันเป็นห้อยมาไล่
ตั้งใจชมดีเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเห็นบวกกันลงมาตลอดบวกตลอดบวกกัน
สูตรร้อยมาลัยพี่น้อง สูตรร้อยมาลัยจับมาบน
เห็นบ่
ตลอด โอ้ครับผม
บนอย่างเดียวสองตัวนี่
ครับ
มันก็มาออก72เนาะ ห้อยมาไล่037บัดนี้มันออก037มันนี่บ่เข้า037อันนี้ถือว่าพลาดนี่มันได้6บ่เข้า
ครับผม
045 045 037
ครับผม
อันนี้ก็เคยใส่ตั้งแต่ โดนแล้วนี่ตั้งแต่ <laughs> ข้าวบวชเป็นเนียนหน่อย
โอ
เห็ดเหล็กมันจะเป็นเนียนหน่อยพอเนาะ
้ ตั้งแต่พุทธศักราชตั้งเป็นนมเป็นเน่นอยู่ตัวนี้
<laughs>
ครับวันนี้ปูงัดออกมาเต็มสูตรนะพี่น้องให้ท่านผู้ชมได้ไปพิจารณาวิเคราะห์กันนะพี่น้องเนาะ
9กับ3 037มันออก761มันก็บ่เข้าอีก7คือกัน
ครับผม
มันมาเข้าช่วงรุ่นนั่นล่ะ ช่วงเลขหลังๆมันมาเข้า032 761
ครับท่านผู้ชมกับเบิ้งเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
82ตัว
ครับหางเทียบอกมันกับส่วนทางกับปู
ออก 58 มันมาผิดสองงวดเนี่ยเนาะ
ครับผม
มันได้82ตัว มันออก58 077258นี่เขามาเข้า58 077258 3 7 9 4 7 0 6 3 1 6 9 4 5 3 3 9 2 3 5ผู้ใดที่คิดว่ามันจะไปน้ำกันเนาะ3 5 1ออก3 5เลย 8 5 1 2 9 3 6 3 1 9 9 4 8 3ออกไปว่าหัน68กับ36ไปว่าตั้งตรงตัวไปบนไปล่าง นี่ห้อยมาไล่
อันนี้เลขร้อยมาลัย
มันออกตัวนี้มานี่ก็ต่อมาบ่มี8หลักพันที่ตาเอ็นเลียดเลยเด้
สุด
โอ้
สิไปซื้อติดหน่วย10เดี๋ยวบ่มีเลยเดี๋ยวบ่ถึกเลยเด้
ค่ะ
สิไปซื้อติด8หน่วย10บ่มีออกมาก็ออกตัวนี้ บ้านนี้6นี่หลักพันก็บ่มี ก็ออกตัวนี้5ต่อมาก็บ่มีอีก
ค่ะ
2สิไปซื้อหน่วย10ก็บ่มีไปได้แต่หลักร้อย7ก็บ่มีอีก9ก็บ่มีอีก9ก็บ่มีอีก
โอ้ปูเลยว่าเหลือเลขสองสองบนตัวเดียว
เลขบ่มี 9 ว่าไอ้2ตัวเดียว
ค่ะ
2นี่สิมาบน
ค่ะ
ก็คือมี แต่ตัวนี้2คันมาบน มันเด่น2ตัวเดียว บ้านนี้ที่เฮ็ดให้เบิ่งนั่นน่ะนี่7กับ1นี่ตาเอ็นเลียนแล้วบ่ออก
ค่ะ
คันสิไปแต้มหนึ่งก็คือออก72กินกันแต้มเดียวคืองวดเฮ็ดให้เบิ่งนั่น85งวดนี้เฮ็ดให้เบิ่ง85มันบ่ออกมันออก95เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
มันไปทางข้างแรงแงงโลดสูตร13บวก มันสิออกมันจะกินอยู่แต้มหนึ่งแต่ว่าเลข2ตัวนี่ไปตัวหนึ่งนี่7กับ1นี่ไปตัวหนึ่งบ่ไปนำกัน
ค่ะ
โอ้ไม่ได้ไปด้วยกัน
7กับ1 มาตัวหนึ่ง
ไปตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่ง ครับงวดนี้ผู้เพิ่นก็คำนวณออกมา ซึ่งกันนี่งวดนี้เป็นบนหรือเป็นล่างนี่ปู
มันได้3เนี่ยบวกลบคูณหารมันได้ 3ที่เคยเฮ็ดมาให้เบิ่งนั่น13เอา3
ครับผม ก็แห้งมาได้พี่น้อง
ไป เฮ็ดที่เคยเฮ็ดมานั่น มันจะเป็นแบบนี้
ยันปูตกใจ
6 8อันนี้13นี่
ครับ
6 1 6 3 8 24 8 2กับเข้า แล้วก็งวด29ให้ตารางไปออกบนนี่สูตรนี่ล่ะว่าเข้าได้เลขติดมาแล้วเลขติดบนมานี่ อันนี้มันเลขมันจะไปตารางได้นี่ เลขติด เลขหน้าข้างที่หนึ่งคือ5เขาก็ไล่เดิม5 6 7ที่ตัดทิมเลยเลขหน้าข้างที่หนึ่งที่บ่มีเลยอยู่ในเรียงเบอร์นะ
ครับผม
ที่ตัดทิมเลย เหลือเท่านี้มานี่6กับ7เนี่ยมันเข้าเลขตารางมานี่
ครับ
ก็เอามาใส่นี่เอาใส่3 นี่มันไม่เท่านั้นเอง้
โอ ครับผมเอามาใส่3พี่น้อง เอามา73 37นะพี่น้องท่านผู้ชมเลขล่าง
คันเต็มสูตรมันก็6 7 8เต็มสูตรมันได้นี่
ครับ
3ตัวเดียวล่าง
โอ้
แต่ว่า8 3นี่ บ่ประกบมาใส่คือเลขนี่5 6 7นี่มันจะไปนี่
ครับผม
อันนี้ มันติดตลอดเนี่ย5 6 7นี่ ก็เลย8นี่คิดว่า8นี่ขันมันไปเลขมาบน7กับ8ไปติด1กับ2
บน1กับ2อยู่หลักหน่วยนะพี่น้องหลักหน่วยก็คือ
มาฮอดลักได้
71 72
ว่า1 กับ2มันสิอยู่หลักหน่วยหลัก อันสูตรหนึ่งอันกับว่าท่านเฮ็ด เฮาสิฮู้จักว่าเลขขีดคือเลขคู่ งวดที่มาหลัก10มันขีดคือหลัก10มันคู่ คันมันกับปีหนึงผิด6 8 13บวก ได้7กับ1บ่ออกนำกัน บวกต่อกันแล้วมาอีก7 1เป็น8เป็น4ไปกันจังซี่ล่ะที่สูตรเสลียง อันนี้มันเป็นสูตรเสลียงที่เคยเฮ็ดในเบิ่งแม่นว่า6 8 13นี่7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7ฮอด6เฮา โยมไปกองสลากเมื่อวานนี่
3 36 37เนี่ยบ่ปู
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ 578นะครับ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 65 นะครับ ปูก็วิ่งบน 2 กับ 1 นะครับ จับคู่คือ 71 72 81 82 ปูเน้นอยู่ที่ 72 กับ 81 นะครับ ล่างวิ่ง 6 กับ 7 และก็ 3 ปูเด่นล่าง 3 นะครับ ก็จับคู่ 36 37 73 นะครับ ปูก็เน้นอยู่ที่ 37 นะครับ เอาสำหรับ FC ท่านใดนะครับ ที่มักที่ชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะครับเนาะก็ขอขอบพระคุณ หลวงปู่ 578 เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ ให้ตัวเลขแนวทางนะครับมาฝาก FC กันนะครับ เอาสำหรับงวดนี้นะครับก็ พินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับมักชอบก็ค่อยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ทางช่องสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ บ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งเงินแต่ประการใดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ เข้ามาเบิ่งมาชมจนตลอดจนจบคลิปเนาะครับเนาะไม่ข้ามโฆษณา ก็ถือว่าท่านล้ำเลิศประเสริฐศรี วันที่ 17 มกราคม 65 นี้ขอให้ท่านมีโชคไม่ใช่ไปด้วยกันนะครับ มีโชคใหญ่ๆไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับผม